بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับกลับมาพบกันในรายการวันละหะดีษอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้นำเสนอหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ไปหลายบทด้วยกันนะครับก็วันนี้ก็จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่ง ก็เป็นอินชาอัลลอฮ์นะครับก็จะนำเสนอ4หะดีษด้วยกันในวันนี้นะครับในช่วงนี้ ก็ พี่น้องหลายครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นผู้ที่ห่วงเรา สงสารเรานะครับ หากเรา ดูในสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ย ท่านนบีเนี่ยเป็นห่วงพวกเรามากนะครับ ท่านเนี่ยเป็นห่วงสงสารกับอุมมะห์ของท่านมาก บางสิ่งบางอย่างที่ บางทีเป็นอิบาดะห์เป็นสิ่งที่รักเป็นสิ่งที่ชอบเนี่ย แต่ว่านบีนี่ก็ บางทีต้องละทิ้งบางสิ่งบางอย่างทั้งที่มันก็เป็นความดีเนี่ยนะ แต่ที่ละทิ้งเนี่ยกลัวว่าถ้าทำไปผู้คนทำแล้วก็จะเป็นฟัรดูแล้วก็เกิดความยากลำบาก ฟัรดูเนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยรักมากกว่าสิ่งที่เป็นซุนนะห์นะครับ ถ้าเป็นละหมาดฟัรดู5เวลาก็ประเสริฐกว่าละหมาดซุนนะห์ทั่วๆไป ถ้าเป็นถือศีลอดก็ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอัลลอฮ์ก็รักมากกว่าการถือศีลอดซุนนะห์ทั่วๆไป เรื่องของซอดะกอฮ์ซะกาต ซะกาตหรือซอดะกอฮ์วาญิบะห์ก็คือซะกาตเนี่ยอัลลอฮ์ก็รักมากกว่าซอดะกอฮ์อื่น อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นพี่น้องหลายครับบางครั้ง ท่านนบีเนี่ยทิ้งบางสิ่งบางอย่าง ทั้งที่เป็นอามันนะครับเป็นการกระทำที่ดีเป็นอิบาดะห์แต่นบีทิ้งเพราะกลัวว่าจะเกิดความยากลำบากหมายถึงเป็นฟัรดูแล้วมันเกิดความยากลำบากเพราะถ้าฟัรดูอัลลอฮ์รักใช่แต่ถ้าว่าไม่ทำเนี่ยก็ถือว่ามีความผิดอย่างนี้เป็นต้น ในขณะเดียวกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ความรักของท่านเนี่ยความเป็นห่วงเป็นใยของท่านที่มีต่อประชาชาติของท่านเนี่ย เมื่อสอนนบีก็สอนนะครับคนที่เป็น อิหม่ามหรือนำคนละหมาดเนี่ย ให้ละหมาดแบบกระชับแบบสั้นๆอย่ายาวเกินไป แบบกระชับนี่หมายสั้นๆหมายถึงว่าให้อยู่ในให้ตรงตามสุนนะห์นบีไม่ใช่กระชับหรือว่าสั้นตามความต้องการของคนเป็นอิหม่ามหรือว่าของมะมุมอยากจะสั้นไม่ใช่คำว่าสั้นหรือกระชับเนี่ยหมายถึงว่าให้อยู่ใน สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีก็สอนว่าถ้าเป็นอิหม่ามนี่ก็อย่าอะไรครับอย่านานเกินไปให้กระชับหน่อยเพราะข้างหลังเนี่ยมีอะไรครับมีคนชรามีคนป่วย นะครับมีคนชรามีคนป่วย มีคนที่มีภาระหน้าที่บางทีเขามีธุระมีอะไรเนี่ยเขาจะต้องอาจจะต้องรีบไป นั้นก็ดูความเหมาะสม เช่นเดียวกันนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ได้ห้ามนะ ในการที่จะถือศีลอดวิซอล วิซอลก็คือถือศีลอด โดยไม่ละนะบางที2วัน3วันแบบยาวๆไปเลยหมายถึงว่ากลางวันนี่ก็ไม่กินไม่ดื่มกลางคืนนี่ก็ไม่กินไม่ดื่มยาวไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ2วัน3วันอย่างเงี้ยเรียกว่าวิซอลถือศีลอดแบบวิซอลนบีก็ห้ามซอฮาบะห์ที่จะทำอย่างนี้ เพราะอะไรเป็นห่วงเมตตากับพวกเขากลัวจะเกิดความยากลำบากแต่นบีเองก็ทำนะครับแต่ว่าที่ท่านนบีห้ามพวกเขาเนี่ยก็เพราะว่าจะเกิดความยากลำบาก ซึ่งนบีก็แตกต่างจากคนอื่นๆเพราะว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้นได้ให้น้ำให้อาหารกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งอินชาอัลลอฮ์เรานำเสนอหะดีษก็จะได้อธิบาย นะครับดังนั้นจากตรงเนี้ยในเรื่องของการ เรียกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นน่ะ เป็นห่วง สงสารกับอุมมะห์เป็นห่วงเป็นใยกับพวกเรา หรือในครั้งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการละหมาดเนี่ยท่านนบีเนี่ยตั้งใจบอกว่าฉันเนี่ยตั้งใจที่จะละหมาดให้นานแต่ได้ยินเสียงร้องของเด็กเนี่ยก็เลย คราวนี้ทำให้กระชับและให้สั้นลงและ นะครับ แต่ก็ยังคงซึ่ง ความสมบูรณ์ของละหมาดอยู่นะไม่ใช่ว่ากระชับหรืออะไรก็ทำให้บกพร่องในเรื่องการละหมาดก็ไม่ใช่ตั้งใจจะให้นานแต่ว่าได้ยินเสียงร้องของเด็ก ก็ทำให้กระชับให้สั้นลงนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าสงสารแน่นอนแม่คนเป็นแม่เนี่ยก็จิตใจก็จะพะวงและ นะครับก็จะพะวงเกี่ยวกับสิ่งดังกล่าวนบีก็เลยให้กระชับเพราะ แม่กับลูกจะได้มาหากันได้กอดกันได้ มาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ ที่พูดไปเนี่ยก็เป็นเนื้อหาโดยรวมของหะดีษที่จะนำเสนอในวันนี้แหละนะครับดังนั้นเราดูหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงนี้นะครับ อันแรกนะครับก็คือจะพูดถึงเรื่องของการที่ละหมาดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครนำละหมาดเนี่ยให้ละหมาดแบบกระชับหน่อยเพราะว่ามีคนที่อ่อนแอ มีคนที่ป่วยมีคนที่เป็นคนชราบางรายงานก็บอกว่าคนมีธุระอาจารย์นบีว่าถ้าจะละหมาดเองนะละหมาดคนเดียวเนี่ยในหะดีษละหมาดคนเดียวเนี่ยก็นบีบอกยาวไปเลยตามที่ต้องการเพราะมันไม่ต้องพะวงกับใครไงถ้าจะละหมาดคนเดียวนะครับหรือถ้าจะเป็นญะมาอะห์ที่เห็นตรงกันบอกว่าขอยาวอย่างเช่นละหมาดในยามค่ำคืนอ้าวคนนี้ก็ว่าไปไม่เป็นไรจะยืนสัก ครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงนะเอาแล้วก็ในญะมาอะห์นั้นเห็นว่าเอาละอยากจะยืนนานๆก็ทำได้ครับนะครับ เราดูในหะดีษบทแรกครับ อันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ อิซาศ็อลลาอะฮัดุกุมลินนาซิฟันยุคัฟฟิฟฟะอินนะฟีฮิมุดฎออีฟะวัสสกีมะวัลกะบีร วะอิซาศ็อลลาอะฮัดุกุมลินัฟซิฮิฟันยุฏอวิลมาชาอะมุตตะฟะกุนอะลัยฮิวะฟีริวายะฮ์วะซัลฮาญะ นะครับ อันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กอละ จากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซาศ็อลลาอะฮัดุกุมลินนาซิฟันยุคอฟฟิฟฟะอินนะฟีฮิมุดฎออีฟะวัสซะกีมะวัลกะบีรอนบีบอกว่าเมื่อผู้ใดในหมู่พวกท่านนำผู้คนละหมาด นำประชาชนละหมาดนำผู้คนละหมาดเนี่ย ให้เขาจงกระทำแบบกระชับแบบสั้นๆ คำยุคอฟฟิฟนี่คือทำให้ตักฟีฟนะทำให้เบา นะเบาเนี่ยก็คือแบบกระชับหน่อยสั้นหน่อยนะครับนบีว่าฟะอินนะฟีฮิมุดฎออีฟะวัสซะกีมะวัลกะบีรอนบีบอกว่า นะใครที่ผู้ใดที่นำพวกท่าน นะครับผู้ใดในหมู่พวกท่านที่นำผู้คนละหมาดเนี่ย ให้เขาหรือให้เขาจงกระทำโดยแบบสั้นๆแบบกระชับนบีบอกว่าเพราะในหมู่ประชาชนหรือในหมู่ผู้คนนั้นมีผู้คนที่อ่อนแอนะครับมีผู้ป่วย และมีผู้สูงอายุ และนบีบอกต่อว่าวะอิซาศ็อลลาอะฮัดุกุมลินัฟซิฮิฟันยุฏวิลมาชาอะนบีบอกว่าและเมื่อผู้ใดละหมาดเพียงลำพังคนเดียวให้เขาจงละหมาดยาวได้ตามต้องการ มุตตะฟะกุนอะลัยบันทึกโดยท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม วะฟีริวายะห์ในบางรายงานหรือในรายงานหนึ่งบอกว่าวะซัลฮาญะห์ และมีผู้ที่มีธุระ ครับพี่น้องหลายครับในหะดีษบทนี้รายงานโดยท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะครับได้บอกนี้ความหมายก็คือ นบีว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดนำละหมาดผู้คนเนี่ยฟันยุคอฟิฟให้ละหมาดแบบกระชับ สั้นๆนบีบอกว่านบีให้เหตุผลว่าเพราะว่าคนที่ละหมาดเป็นญะมาอะห์เป็นกลุ่มเนี่ยมันมีดออีฟคนที่อ่อนแออยู่ วัสกีมคนที่อะไรครับคนที่ป่วย วันกะบีร คนที่สูงอายุหรือว่าคนชาราอยู่ ใช่ไหมในญะมาอะห์ในมุเกมเนี่ยมีคนต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมอาจจะเป็นคนที่ดออีฟ ไม่ค่อยสบายบ้างป่วยบ้างอาจจะยืนนานไม่ไหวมีกะบีรมีคนที่อะไรครับมีคนที่สูงอายุและก็โดยเฉพาะคนที่มาละหมาดญะมาอะห์นี่ก็มักจะเป็นคนที่สูงอายุแหละ นะ40 50 60ไปแล้วอย่างเงี้ยหนุ่มๆก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นอย่างนั้นต้องคนหนุ่มนี่ก็จะต้องเข้ามาสู่บ้านของอัลลอฮ์มาทำการละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดอย่าให้เพียงให้คนแก่ให้คนอ่อนแอมาละหมาด คนหนุ่มๆที่มีกำลังวังชาที่ดีเนี่ยให้มาละหมาดมัสยิดนะครับนบีบอกว่าเพราะว่านำคนละหมาดแล้วก็ละหมาดแบบกระชับคำว่ากระชับในที่นี้หมายถึงว่า หรือสั้นๆเนี่ยไม่ใช่ตามอำเภอใจนะตามฮาวาตามความต้องการของอิหม่ามของมะมุม แต่ว่าคำว่าให้กระชับตรงนี้เนี่ยหมายถึงให้ดูในสุนนะของท่านนบีว่าท่านอ่านอะไรในละหมาดนั้นๆน่ะเราก็ให้ทำตามท่านนบีตอนนั้น นะครับยกเว้นมันอาจจะมีบางครั้งนะบางทีสุนนะของท่านนบีตรงนี้มันยาวใช่ไหมแต่บางครั้งอย่างที่มีเข้ามาเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ซึ่งจะได้นำเสนอหะดีษเนี่ยในเรื่องของเด็กที่ร้องนะครับและนบีก็ละหมาดแบบกระชับบางครั้งบางทีอาจจะให้ยาวเนี่ยแต่ว่าบางทีมันต้องกระชับหน่อยสั้นลงมาหน่อยเนื่องจากว่าอะไรครับมีเด็กร้องอย่างนี้เป็นต้นแต่โดยพื้นฐานเนี่ยก็คือบอกว่าให้กระชับหมายถึงให้กระชับแล้วอยู่ในสุนนะของท่านนบีไม่ใช่ตามอำเภอใจตามความรู้สึกของอิหม่ามหรือว่ามะมุม เอาสั้นแต่ไม่ดูสุนนะนบีว่าในละหมาดมักริบนบีอ่านอะไร นะครับในละหมาดนู่นในละหมาดซุบฮีนบีอ่านอะไรอย่างเงี้ย ที่มีการรายงานอย่างเงี้ยส่วนโดยพื้นฐานก็จะอ่าน กุรอานโดยภาพรวมได้อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นบางเวลาอย่างเช่นมักริบ นะครับหรือในละหมาดวันศุกร์ในละหมาดอีดเนี่ยนบีอ่านอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็จะได้เอาตรงนั้นนะมาปฏิบัติเพราะได้เรียนรู้ในสุนนะของท่านนบีว่าอ่านอะไรบ้างในละหมาดต่างๆอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นจากตรงนี้นบีบอกว่า ถ้านำละหมาดผู้คนให้ละหมาดแบบกระชับหน่อยเพราะว่ามีคนอ่อนแอมีคนที่อะไรคนป่วยคนที่อายุเยอะคนชรานบีบอกว่าถ้า ละหมาดคนเดียวนะนบีว่าฟันอยู่ตอวิลมาชาอะนบีว่าถ้าละหมาดคนเดียวนะ ยาวไปเลย ตามที่ตัวเองต้องการเลยถ้าละหมาดคนเดียวละหมาดเพียงลำพังนี่ยาวไปเลยจะยืนสักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงอะนะ อย่างเนี้ย นะครับโดยเฉพาะในยามค่ำคืนนี่ก็ยืนนานๆไปเลย นะครับ ในบางรายงานบอกว่าวะซัลฮายะคือคนที่มีธุระบางทีเนี่ยถ้าไปอ่านนานมากๆเลยเนี่ยเอาแล้วเขาก็มีธุระต้องทำบางทีก็จะต้องกลับไปดูแลพ่อดูแลแม่ที่ไม่สบายอะไรต่างๆหรือบางทีจะต้องไปธุระต่อนะก็ดู บางทีเนี่ยคิดว่าอะไรครับอ่านตัวเองเนี่ยอ่านดีแล้วก็รู้สึกเกิดความภาคภูมิใจคิดว่าข้างหลังเนี่ยเขาก็ อยากจะฟังเราเหลือเกินเนี่ย คิดไปอย่างนั้นแต่ว่าคนข้างหลังนี่ก็มีธุระมีอะไรมันกังวลแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่อยากเขาอาจจะอ่านดีอ่านเพราะจริงแต่ตอนนั้นเนี่ยมันก็มีภาระอะไรที่จะต้องทำอยู่ ฉะนั้นก็ดูความเหมาะสมคนเป็นอิหม่ามเนี่ยไม่ใช่ฮะฟิซอัลกุรอานต้องจำกุรอาน พอนำละหมาดได้นี่ก็นำอย่างเดียวแต่ไม่ได้เรียน เรื่องของฟิกความเข้าใจในการที่จะเป็นอิหม่ามจะต้องทำอย่างไรจะต้องดูอย่างไรเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องศึกษาให้ดีให้ละเอียดหน่อยนะครับคนเป็นอิหม่ามตรงเนี้ยนะจะเป็นอิหม่ามที่เป็นประจำอยู่แล้วหมายถึงว่าได้รับการแต่งตั้งมาหรืออิหม่ามที่ อาจจะเป็นอิหม่ามที่ประจำเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ไปธุระคนที่มาแทนตรงนี้หรือโดยเฉพาะคนที่มาแทนอยู่บ่อยๆเงี้ยอันนี้ก็ต้องเรียนรู้ตามความเข้าใจนะครับ อีกหะดีษบทหนึ่งที่เราได้เกริ่นไปในตอนต้นนะถึงการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางครั้งเนี่ยทิ้งการปฏิบัติที่ดีอามันที่ท่านนบีจะปฏิบัติ นะครับแต่ว่าที่ทิ้งเนี่ยเพราะกลัวว่าถ้าทำไปแล้วผู้คนทำก็กลัวว่าจะเป็นฟัรดูเมื่อเป็นฟัรดูเดี๋ยวก็จะเกิดความยากลำบากกับผู้คนนี่คือความสงสารความเป็นห่วงเป็นใยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีต่อเรานะครับเราดูหะดีษนะครับ อันอาอิชะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮากอลัต อินกานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลายะดะอุลอามัละวะฮุวะยุฮิบบุอัยยะมะละบิฮิ คอชยะตะอัยยะมะละบิฮินนาซุฟะยุฟรอฎอะลัยฮิม มุตตะฟะกุนอะลัยฮิ อันอาอิชะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮากอลัต จากท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่า อินกานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลายะดะอุลอามัละวะฮุวะยุฮิบบุอัยยะมะละบิฮิ นะครับ ความจริงถ้า แท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มักจะทิ้งการกระทำความดี ทั้งที่ท่านต้องการจะกระทำความดีนั้น นะครับนบีทิ้ง อามันหรือความดีทั้งที่ท่านนั้นต้องการที่จะทำความดีนั้น คอชยะตะอัยยะมะละบิฮินนาซุฟะยุฟรอฎอะลัยฮิมทำไมล่ะครับที่นบีต้องทิ้งไปเนี่ย เพราะกลัวว่าประชาชนจะนำมาปฏิบัติกันหรือผู้คนนั้นจะนำมาปฏิบัติกันจนสิ่งนั้นกลายเป็นฟัรดู นะครับจนสิ่งนั้นกลายเป็นสิ่งที่พวกเขาจำเป็นจะต้องปฏิบัติก็คือเป็นฟัรดูกับพวกเขา มุตตะฟะกุนอะลัยบันทึกโดยท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุมุลลอฮ์ อันนี้ก็เป็นอีกหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับ ที่ ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้รายงาน ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนะครับความจริงแล้วท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นะครับ ได้ทิ้งความดีเนี่ยละยะดาอุลอามาละทิ้งความดีว่าฮุวะยุฮิบบุอัยยะมะละบิทั้งที่ท่านนบีนั้นอยากจะทำ แล้วทำไมที่ท่านนบีต้องทิ้งอันนั้นน่ะ ก็คอชยะตะอัยยะมะละบิฮินนาซุฟะยุฟรอฎอะลัยฮิมเพราะอะไรกลัวว่าที่เดี๋ยวก็ผู้คนนี่จะทำกันแล้วก็กลายเป็นฟัรดูนะก็คือสิ่งที่เขาจะต้อง ถูกกำหนดให้เป็นฟัรดูกับพวกเขา เพราะถ้าเป็นฟัรดูแล้วถ้าไม่ทำนี่ก็จะมีความผิดนบีก็กลัวจะเป็นฟัรดูถ้าเป็นฟัรดูแล้วเดี๋ยวทำไม่ได้เนี่ยก็จะเกิดความผิด พี่น้องพอจะนึกเหตุการณ์อะไรได้ไหมที่นบีทิ้งแล้วกลัวว่าจะเป็นฟัรดู ซึ่งเราได้ยินกันบ่อยโดยเฉพาะในช่วงของเดือนรอมฎอน นะก็คือในเรื่องของการละหมาดในค่ำคืนในเดือนรอมฎอนนั่นแหละ ที่ท่านนบีเนี่ยเคยนำมาละหมาดผู้ ละหมาดแล้วซอฮาบะห์เนี่ยก็มาละหมาดคืนแรกคืนสอง เนี่ยค่อยๆเยอะขึ้นคืนสามค่อยๆเยอะขึ้นท่านนบีละหมาดอยู่ 2-3 คืนอย่างนี้แหละนำแต่ตอนหลังนี่ก็ไม่ได้ออกมานำแล้วท่านนบีก็มาบอกในตอนหลังว่าที่ไม่ได้มานำละหมาดตรงนี้ก็กลัวว่าอะไรเดี๋ยวจะเป็นฟัรดู แล้วก็จะเกิดความลำบากกับพวกท่านทั้งหลายเนี่ยนบีเนี่ยเป็นรักมีความรักมีความเป็นห่วงกับประชาชาติของท่านกลัวทำมาทำนะเป็นประจำเอาเดี๋ยวถูกกำหนดให้เป็นฟัรดูแหละคราวนี้แล้วก็อะไรครับ ก็จะลำบากและทำไมทำนี่ก็จะมีความผิด เหมือนกันท่านนบีทิ้งอามันทิ้งการปฏิบัติบางสิ่งบางอย่างทั้งที่ท่านนั้นรักที่จะทำแต่ที่อาจจะต้องทิ้งไปตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่ากลัวว่าถ้าหากว่าทำแล้วเนี่ยแล้วก็อะไรครับผู้คนทำกันฟายุฟรอฎออะลัยฮิมก็จะถูกกำหนดให้เป็นฟัรดูกับพวกเขาคราวนี้ก็จะเกิดความลำบากและถ้าไม่ทำนะก็จะมีความผิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราดูหะดีษอีกบทหนึ่งที่พูดถึง การถือศีลอดวีซ้อนที่เราได้บอกไปในตอนต้น ถือศีลอดวีซ้อนก็คือถือศีลอดแบบ2วัน3วันติดต่อกันเลยนะไม่ละเลยกลางคืนเนี่ยก็ไม่ละศีลอด นะครับซึ่งปกติการถือศีลอดที่เราถือศีลอดอยู่ก็คืออะไรครับเริ่มถือศีลอดตั้งแต่แสงอรุณขึ้นได้เวลาฟัจ นะครับได้เวลาฟัจรีหรือเวลาซุโบฮ์แล้วก็ไป ถือศีลอดไปจนกระทั่งตะวันตกได้เวลามักริบแล้วก็ละศีลอดแต่การถือศีลอดแบบวิซ้อนนี่มักริบแล้วนี่ก็ไม่ได้ละนะยาวเป็นคืนอีกแล้วก็กลางวันนี่ก็ถืออีกกลางคืนถืออีกอย่างเงี้ยเป็นต้น 2-3 วันติดต่อกันอย่างเงี้ยนบีก็ห้ามตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้แล้วก็ถึง สิ่งที่ท่าน ซอฮาบะห์ได้บอกกับนบีและนบีก็บอกถึงเหตุผลดังกล่าว ดูหะดีษนะครับ วะอันฮา รอฎิยัลลอฮุอันฮากาลัตนะฮาฮุมุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอานินวิซอลิเราะห์มะตันละฮุมฟะกาลูอินนะกะตุวาซิลุกาลอินนีลัสตุกะไฮอะติกุม อินนีอะบีตุยุตอิมุนีร็อบบีวะยัสกีนี มุตตะฟะกุนอะลัยฮิ นะครับวะอันฮารอฎิยัลลอฮุอันฮากาลัตนะฮาฮุมุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอานินวิซอลิเราะห์มะตันละฮุม วะอันฮาจาก นางก็คือจากท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามพวกเขาถือศีลอด อย่างต่อเนื่องกันเราะห์มะตันละฮุม นะครับถือศีลอดต่อเนื่องกันเพราะสงสารพวกเขานบีได้ ห้ามพวกเขาถือศีลอดอย่างต่อเนื่องกันที่บอกว่าถือศีลอดวิซ้อนเนี่ยนะครับห้ามพวกเขาถือศีลอดอย่างต่อเนื่องกันเราะห์มะตันละฮุม เพราะสงสารพวกเขาฟะกาลูอินนะกะตุวาซิลุกอละอินนีลัสตุกะไฮอะติกุมอินนีอะบีตุยุตอิมุนีร็อบบีวะยัสกีนีนบี พวกเขาบรรดาซอฮาบะห์ก็ถามว่า อินนะกะตุวาซิน นะครับแท้จริงท่านนะเป็นผู้ที่ถือศีลอดแบบต่อเนื่องกันนะหรือทำไมท่านเนี่ยจึงถือศีลอดต่อเนื่องกัน ท่านก็จึงบอกว่า ฉันไม่เหมือนกับพวกท่านเพราะขณะที่ฉันนอน องค์อภิบาลของฉันจะให้อาหารและน้ำดื่มแก่ฉัน มุตตะฟะกุนอะลัยบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม พี่น้องหลายครับ ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้รายงานบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามพวกเขาถึงการถือศีลอดแบบวีซ้อนแบบต่อเนื่องกัน2วัน3วันอย่างที่บอกโดยไม่ละศีลอด ทำไมนบีห้ามพวกเขาก็รอห์มะตันละฮุมเพราะสงสารเมตตาพวกเขาถามว่าถือศีลอดแบบต่อเนื่องกันเนี่ย ถามว่าที่เราถือศีลอดกลางวันกันเนี่ย10กว่าชั่วโมง13 14ชั่วโมงเนี่ยก็แย่ไหมก็หลายๆคนก็บอกว่ามันก็แย่อยู่เอาแล้วถ้ามันไปกลางคืนอีกเนี่ยโอ้โหมันจะแย่หนักไหมเอาแล้วถ้ามาต่อกลางวันอีกล่ะแล้วไปคืนมันจะไหวไหมมันจะแย่ขนาดไหนเนี่ยนบีเนี่ยก็สงสารพวกเขาก็ไม่ให้ถือศีลอดลักษณะอย่างนี้บรรดาซอฮาบะห์ก็เลยถามว่าอินนะกะตุวะซินท่านเนี่ยก็ถือศีลอดแบบวิซ้อนนะต่อเนื่องกันเนี่ยนบีก็เลยอธิบายเหตุผลว่า อินนีลัสตุกะไฮอะติกุมฉันเนี่ยไม่เหมือนกับทั้งหลายหรอกอินนีอะบีตุยุตอิมูนีร็อบบีวะยัสกีนีแท้จริงฉันนอนนะแล้วก็บานของฉันเนี่ยให้อาหารฉันแล้วก็ให้น้ำดื่มกับฉัน ตัวนี้อุลามะอธิบายว่ายังไงครับมะนะฮูยะญะลุฟีกูฟียะกูวะตะมันอะกะละวะชาริบะความหมายตรงนี้ก็หมายความว่าไงครับ ยะญะลุฟียะกูวะตะมันอะกะละวะชาริบะ หมายถึงว่าอัลลอฮ์เนี่ยให้ฉันมีกำลังเหมือนกับคนที่กินอาหารและดื่มน้ำให้เหมือนกับคนที่ดื่มกินอาหารดื่มน้ำนี่ก็มีพลังใช่ไหมอัลลอฮ์ให้ฉันเหมือนคนอย่างนั้นแหละ นะครับตรงนี้ก็อาจจะมีคีลาฟหน่อยว่า เนี่ยตรงนี้เป็นตามซอฮิดของหะดีษเลยไหมหมายความว่านบีบอกว่าฉันนอนอัลลอฮ์ให้น้ำให้อาหารกับฉันเนี่ยให้จริงๆเลยไหม บางคนบอกว่าให้จริงๆอุลามะบางท่านบอกให้จริงๆเลยบางท่านบอกว่าเป็นการเปรียบ อย่างเงี้ยเหมือนอัลลอฮ์ตาลาให้ฉันมีกำลังเหมือนคนที่กินที่ดื่ม นะครับแล้วอุลามะบางทีบางท่านก็อธิบายเพิ่มเติมว่าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะ มีกำลังเหมือนคนที่ดื่มเนี่ยทั้งที่ท่านไม่ได้กินไม่ได้ดื่มจริงๆนะแต่ว่าการที่ท่านนั้นรู้สึกว่ามันเป็นความสุขภาษาเราเรียกว่าเป็นความอร่อยกับการทำอิบาดะห์ละหมาดในยามค่ำคืนซิกรุลลอฮ์ อ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยนะครับ ท่านนบีก็ทำให้นบีเนี่ยอิ่มไม่รู้สึกหิวก็แทนการกินการดื่ม เหมือนกันเนี่ยนึกสภาพคนเนี่ยบางทียุ่งหรือชอบทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่เนี่ย บางทีก็ไม่กินไม่ดื่มมัน บางทีก็หิวอยู่เหมือนกันแต่มันไอการที่สนุกกับสิ่งนั้นชอบกับสิ่งนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ลืมตรงนั้นไปหรือความหิวความกระหายมันก็น้อยลงไป เราสังเกตเด็กๆอ่ะทำไมมันเล่นเด็กๆเขานี่เล่นกันน่าดูเลยที่วิ่งอะไรต่ออะไร ก็ไม่ค่อยได้กินอะไรอาจจะมากินน้ำดื่มน้ำอะไรนิดหน่อยข้าวอะไรก็ไม่กินเล่นกัน เพราะเขาสนุกกับการเล่นไงก็เลยไม่ได้ห่วงในเรื่องของการที่จะกินทั้งที่มันอาจจะมีหิวนะแต่ว่ามันทำให้ความหิวเนี่ยมันลดลงไปหรือว่า เบาบางลงไปในเรื่องความหิวความกระหายตรงนี้เหมือนกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอร่อยอร่อยมีความสุขกับการทำอิบาดะห์ในละหมาดในยามค่ำคืน นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เหมือนอะไรเหมือนมีพลังอะไร ไม่ต้องกินไม่ต้องดื่มนะตรงเนี้ย นะมันมีพลังอัลลอฮ์ตะอาลาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ในหะดีษเนี่ยกำลังจะบอกว่า นบีห้ามวิซอนห้ามการถือศีลอดแบบต่อเนื่องกันตรงนี้เนี่ยเราะห์มะตัลละฮุมเพราะเนื่องจากสงสารพวกเขานี่คือความเมตตานี่ความสงสารของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีต่อประชาชาติของท่าน เราดูหะดีษ บทที่4บทสุดท้ายในวันนี้นะครับ อันอบีกอตาดะตะอัลฮาริษอิบนี ริบอีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนีละอะกูมุอิลัศศอลาติวะอูรีดุอันอุตวิลฟีฮาฟะอัสมะบุกะอัศศอบีฟะอะตะจาวะซะฟีศอลาติกะรอฮียะตะอันอะชุกอะลาอุมมิฮิ รอวาฮุลบุคอรี นะครับ อันอบีกอตาดะตะอัลฮาริษอิบนีริบอีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุ ลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากท่านอบีกอตาดะอัลฮาริษบุตรของริบอีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะครับว่า นะครับหรือท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกล่าวว่า อินนีละอะกูมุอิลัสศอลาติ วะอูรีดูอันอุตวิลฟีฮาฟะอัสมะบุกะอัศศอบี นบีว่าฉันได้ลุกขึ้นไปละหมาด และฉันเนี่ยต้องตั้งใจว่า นะครับและตั้งใจว่าจะละหมาดให้นาน ต่อมาฉันได้ยินเสียงร้องนะครับได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ ฟะอัตะจาวะซะฟีศอลาตีกะรอฮียะตะอันอะชุกอะลาอุมมิฮินบีว่าฉันจึงรีบละหมาด หรือทำแบบให้กระชับหน่อย เพราะเกรงว่าจะทำความยากลำบากให้แก่แม่ของเด็ก รอวาฮุลบุคอรีอยู่ นะครับบันทึกโดยบุคอรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ นี่ก็เป็นหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความเมตตาสงสาร กับ นะครับกับ เด็กๆกับอุมมะห์ของท่านท่านนบีว่าฉันยืนละหมาดและต้องการที่จะยืนละหมาดให้นานแต่ว่าละหมาดไปแล้วได้ยินเสียงร้องของเด็กนี่นบีมีความเมตตาสงสารเอ้านบีก็เปลี่ยนเลยเจตนานะตอนที่เราที่จะให้ยาวนะก็ ให้กระชับและ นะครับเพราะอะไรเพราะกลัวว่าจะเกิดความยากลำบากสร้างความอึดอัดให้กับแม่เพราะว่าแม่เด็กร้องแม่ก็เป็นห่วงนบีก็ต้องการที่จะให้แม่กับลูกนี้ได้เจอกันอย่างเร็วหน่อยนบีก็ละหมาดแบบกระชับหน่อยนี่คือลักษณะนี่คือความเมตตาความสงสารของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีต่อเด็กที่มีต่ออุมมะห์ของท่านฉะนั้นพี่น้องหลายครับนี่คือลักษณะอันดีงามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำเป็นแบบอย่างที่ได้สอนเอาไว้นั้นให้เรานั้นปฏิบัติตามท่านปฏิบัติตามแนวทางของท่านเพื่อเรานั้นจะได้รับความสำเร็จได้รับความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลาครับรายการวะละหะดีษได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วอินชาอัลลอฮ์คงได้พบกันในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้จากลาด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์